คนถึงแล้ว มีผักให้ฟรีด้วยนะครับทุกคนผักกับน้ำพริก อันนี้ลูกเหลียงนะครับทุกคนลูกเหลียง คั่วกลิ้ง อืมทุกคนอันนี้ผักเหลียงนะจ๊ะ เป็นของภาคใต้เป็นเหมือนสตอมีเป็นถั่วงอกเนาะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะที่มีกลิ่นกลิ่นอร่อยฮะต้องบอกว่ากลิ่นอร่อยทุกคน นะไม่ใช่ผักเหลียงนะครับแต่เป็นลูกเหลียงนะแต่มันมัน มีกลิ่นเฉพาะอร่อยมากทุกคนเขาบอกนะฮะ จะกินคำแรกให้ดูนะจ๊ะ อืม อร่อยมาก อืม อืม อืมปอปักใต้มีน้ำพริกด้วยทุกคน น้ำพริกของเขาดูนะ นะฮะทุกคน อืม อร่อยมาก อืมอร่อยมากทุกคน อืม อืมอร่อยมาก จะว่าไปก็ไม่ไกลจากกริชกานต์นะทุกคน เดินมาประมาณกิโลเดียวเองทุกคนไม่ไกลนะฮะ อืม อืมอันนี้เป็น ซี่โครงหมูใช่ไหม อ่ะ อืมน่าทานมากทุกคนนุ่มมาก รสดีมากโคตรนะฮะ อืมอร่อยมาก อืมอร่อยมีผักเยอะ มะกงมะกอกมีหมดเลยทุกคน กินกับน้ำพริกเลยค่ะ อืมแกงใต้นี่สุดยอดมากเลย อืมระเบิดระเบ้อเลยค่ะปอปักใต้นะฮะทุกคน แถวโรงเรียนโรจนวิทย์โรงพยาบาลพระพุทธชินราชแถวนี้เลยค่ะ อืม อืมอร่อยมาก อืมอร่อยมาก อืม อืมอร่อยมาก คั่วกลิ้งหน่อยไหมฮะ อืม อืม อืมไตปลาหน่อย อืม อร่อยมาก อืมอร่อยมากทุกคน อืม อืม อร่อยมาก อืมโอ้ย ยอดชะมวงอร่อยมากทุกคน ทุกอย่างเลย อืม อืม อร่อยมากทุกคน อืมอร่อยมากทุกคนจ๋าอร่อยมาก อืมอร่อยมาก อืม อ่ะป้อนป้อน อืม เนี่ยทุกคนแซ่บๆทั้งนั้นเลยทุกคน เนี่ยเมื่อกี้คนนะฮะมากินกันแล้วก็ต้องรอจังหวะนิดนึงฮะทุกคนจะได้พูดได้เมาส์ได้ อร่อยมากเลยเนี่ยหลังโรงเรียนโรจนวิทย์ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับอีกทางหนึ่งนะฮะจะกลับทางเส้นพระบรมไตรโลกนาถแล้วก็จะเดินชมเมืองไปเรื่อยๆว่าเส้นถนนพระบรมไตรโลกนาถนี่มีอะไรเพราะเรามีแล้วเมื่อกี้เรามาเส้นหน้าพระพุทธชินราชโรงพยาบาลเนี่ยฮะก็จะแบบซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับทุกคนอร่อยมากขอบอกแกงปอปักใต้ทุกคนแกงใต้นครศรีธรรมราชนะ นี่ฮะทุกคน ร้านจงรักภักดีเนี่ยความเป็นมงคลนะฮะ ความเป็นมงคลของร้านแล้วก็คนที่มากินด้วยอร่อยแล้วยังแบบว่าดูสิเทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เลิศมากค่ะ ปอปักใต้ นี่ฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินพระบรมไตรโลกนาถไปรถไฟได้ทะลุกันหมดจริงๆนะทะลุกันหมดทุกคน นะฮะ ทะลุกัน นะฮะเดินยิ่งได้เกิดมารถยนต์ส่วนตัวยิ่งอาจจะหลงง่ายนะฮะ <laughs> ทุกคน นี่ฮะ หลงง่ายแต่สะดวกสบายหลงหมายถึงว่าบางทีมันบังคับให้รถเนี่ยไปทางไหนได้ก็อ้อมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ศูนย์การค้าปทุมทองอะทะลุมาตรงทะลุไปก็จะเป็นเอ่อโรงพยาบาลพระพุทธชินราชจำได้ไหมที่พี่พึ่งพุ่มพวงอะฮะมาเสียชีวิตที่นี่นะครับเมืองเอ่อ พระพุทธชินราชล้ำเลิศแหล่งกำเนิดพระนเรศวรแห่งนี้นะครับ เนี่ยทุกคนบรมไตรโลกนาถซอยเจ็ดแต่ตอนเรามาเนี่ยมันมาเรียบถนนทางรถไฟมาเรื่อยๆเรื่อยๆนึกออกไหมครับก็เลยทำให้มาถึงพระพุทธชินราชโรงพยาบาลแล้วก็เลยหาทางเข้ามาแต่ถ้าเกิดเราเจอ ถนนบรมไตรโลกนาถก่อนจะง่ายมากเดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วกันนะว่าไปเริ่มตรงไหนที่จะไปถนนบรมไตรโลกนาถนะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่จะมาปอปักใต้เนี่ยใครที่มาเอาเป็นว่าใครที่มาหากินอาหารใต้อร่อยๆก็ไม่ยากเลยนะฮะค้นแมปค้น Google เอาแต่นี่คือถ่ายให้ดูบรรยากาศนะฮะว่าการจะหาของดีๆอร่อยอร่อยแซ่บๆเนี่ยบางทีมันต้องอย่างนี้สะใจทุกคนนะฮะอ่ะเราเดินตรงไปจริงๆถนนบรมไตรโลกนาถถ้าเกิดจำไม่ผิดจะไปเส้นวัดจันทร์ได้จันทร์ตะวันตกใช่ไหม ทุกคนบอกเราทีวานบอกทุกคน ทุกคนงานสมโภชเจ้าแม่ทับทิม หนึ่งถึงสาม ธันวานี้นะครับมีงิ้วไหหลำด้วย นะครับใครสนใจก็มาอยู่ตรงถนนพระบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์มหาราชอีกคนหนึ่งนะครับเป็นลำดับที่แปดของราชวงศ์สุพรรณภูมินะฮะทุกคนสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะก็เนี่ยถนนของท่านนะถ้าเทิดพระเกียรติเป็นถนนพระบรมไตรโลกนาถที่เราเดินมาหาร้านปอปักใต้จะอยู่ซอยเจ็ดถนนสายนี้ ถนนพระบรมโลกนาถไตรโลกนาถทุกคน สวยมากทุกคน ทุกคนสรุปก็คืออยู่หอนาฬิกาเนี่ยเดินมา ถนนพระบรมไตรโลกนาถไปร้านปอปักใต้ไม่ไกลเลยทุกคนแป๊บเดียวเห็นไหมเพียงแต่เราเราเดินเลยไปนู่นเส้นพระพุทธชินราชโรงพยาบาลนู่นทุกคนมันก็เลยเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ไกลออกไปนิดเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวเดินมาเจอสี่แยกตรงนี้สะพานเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นสะพานเอกาทศรสนะครับทุกคนเลียบแม่น้ำน่านไปก็จะไปวัดจันทร์ตะวันตกได้แต่เมื่อกี้ตรงนี้จะเป็นข้าวต้มปักมังปักหนังตรงนี้อร่อยมากทุกคนหาไม่ยากตำนานห้าสิบปีเป็นอีกตำนานหนึ่งของความอร่อยของพิษณุโลกนะจ๊ะอ๋อใครใครศรีอนงใช่ไหมตรงข้ามทางรถไฟไปก็จะเป็นอาหารเช้าที่อีกอีกรูปแบบหนึ่งเป็นแบบไข่กระทะเวียดนามอะฮะแต่ถ้าเกิดชอบแบบรสชาติแซ่บไปสามโลกเนี่ยก็ต้องหาแกงใต้ปอปักใต้อะพิษณุโลกนะฮะอร่อยมากทุกคนขอบอกเลยเดี๋ยวเราคลิปนี้เราโพสต์ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินทุกคนมันจะตัดนะฮะนะฮะงั้นฝากติดตาม อี พี ต่อๆไปด้วยเดือนหน้าเราจะไปเกาะกระดานที่ใต้ไปดูทะเลกันแล้วก็อีกถัดไปก็จะเป็นไปหาดบานชื่นที่จังหวัดตราดนะฮะแล้วก็จะขึ้นเชียงใหม่จะเอาภาพสวยๆมาฝากแล้วก็จะไปหาของกินอร่อยช่องของเราเป็นช่องเล็กๆก็จริงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าดีงามล้ำเลิศอร่อยแซ่บจริงก็จะได้ออกแน่นอนฮะทุกคนเราจะไปตามมาให้ฝากมาให้ทุกคนได้ชมกันเพื่อว่าเวลาทุกคนเดินทางไปไหนไปจังหวัดเชียงใหม่ลำปางตรังอะไรใดๆอย่างเงี้ยก็จะมาหาได้ว่าจะไปพักโรงแรมไหนไปกินที่ไหนอร่อยจะได้ไม่เสียเวลาจะไม่เสียความรู้สึกนะครับอย่างน้อยๆร้านดีงามล้ำเลิศแน่นอนอร่อยแซ่บแน่นอนแล้วก็ที่พักนะฮะบริการดีไม่ผิดหวังแน่นอนถึงจะได้ออกช่องนี้เล็กๆนะครับก็จะทำความดีกันต่อไปนะฮะถือว่าบอกต่อสิ่งดีๆให้ชาวโลกได้รู้กันนะฮะส่งเสริมการท่องเที่ยวไปตลาดนัดก็ถ่ายไป ถนนคนเดินไปวัดนามมงคลอย่างที่เชียงใหม่เนี่ยเราก็จะไปถ่ายภาพวัดสวยๆวัดลอยเคราะห์วัดดับภัยวัดหมื่นล้านอย่างเงี้ยนามมงคลทั้งนั้นเลยทุกคนนี่ฮะสถานีรถไฟพิษณุโลกนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปกับที่พักกริชกานต์ตรงถนนองค์ขาวนะฮะพระองค์ขาวซอยสามทับหนึ่งรถที่พักน่ารักมากอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะฮะโอเคนะครับทุกคน